สวัสดีครับผมเอสจาก xenongame นะครับหายหน้าหายตาไปหลายวันเลยครับพอดีว่า Expedition 18 เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่นานเนาะผมก็เลยแอบไปเล่น Expedition 18 มานะครับก็เลยแบบหายไปสักพักนึง <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับพอดียุ่งๆด้วยนะ แล้วก็วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตามหายาน Sentinel 4 Taxi อีกหนึ่งลำนะเป็นทรง X-Wing นะที่ Galaxy Calypso ครับแล้วก็แน่นอนนะตอนนี้เราอยู่กันใน Galaxy Calypso นะครับแต่ที่สำคัญเลยนะยานลำนี้ไฟท้าย 13 ดวงแน่นๆนะครับหรือว่า Full Thruster เลยครับไปใส่พิกัดประตู portal ก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปว่ากันที่ฝั่งนู้นนะ ก่อนที่เราจะไปลุยกันนะ ลืมบอกนะครับว่าอันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะ ชุดเซตใหม่นะครับ ชุดเกราะ armor ของ Expedition 18 นะครับ สวยงามมากๆนะ ออกไปทางหินหินนิดนึงนะ เป็น golem นะครับ หินหินนิดนึงโคตรจะเท่นะครับนะทั้งเซตเลยนะ แต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวของคาถาด้วยนะ เงื่อนไขในการได้รับทั้งหมดชุดเซตนี้เลยนะ คือต้องจบ Expedition 18 เท่านั้นนะครับไปเล่นกันนะ สนุกดีนะครับ ขุดกระจุยเลยไปดูกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็มาถึงดาวปลายทางแล้วนะครับ มาดูข้อมูลดาวก่อนเลยนะ ตอนนี้เราอยู่กันในดาวดวงนี้นะครับ มอนติไมเนอร์อ่านผิดขออภัยนะครับ เป็น Dissonance ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็อยู่ในระบบนี้เลยนะครับ เจอเมื่อ 2 เดือนที่แล้วจากคูริน 411 นะครับ โอเค ไป เป็นดาวหนาวเย็นนะหนาวเจี๊ยบเลย แล้วก็ตรงนู้นมี comm ball 1อันนะครับ เดี๋ยวผมขอมองไปรอบๆก่อนสิ โอเค มี comm ball 1อันตรงนั้น แน่นอนครับ ไปตรงนี้แหละ <laughs> ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ครับว่าช่อง supercharge สวยหรือเปล่านะ ถ้าไม่สวยเดี๋ยวหาใหม่ โอ้ย พายุกำลังรุนแรงเลยครับ อ่ะไปเลยไปเลยไปเลยพุ่งเลยครับ ไป <laughs> ผิดเหลี่ยม <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ค่อยๆบินไปนะ ผมเร่งเวลาไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคถึงแล้วถึงแล้วโอ้โหมาถึงก็เจอกับไฟท้ายแหลมๆเลยครับ แน่นๆเลยนะครับ ไฟท้าย 13 ดวงเลยนะ Ship here โอเค I know อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสีดูทรงกันนะ <laughs> ตอนนี้คือพายุกำลังเข้ามาครับ เราจะเห็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย พายุก็สุดแสนจะโหดร้ายนั่นไงผมว่านะไม่เห็นอะไรเลยครับ อาจจะต้องรอพายุผ่านพ้นไปสักแป๊บหนึ่งนะอ่ะไม่เป็นไรดูคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันชัดๆที่ Space Station หรือนอกอวกาศกันนะครับ โอเคคลาสเริ่มต้นเป็นคลาส B นะครับ เป็นยานทรง X-Wing นั่นเองนะ เป็นปีกทรง X-Wing Front Top นะครับ แล้วก็ทางด้านล่างก็จะเป็น Front Bottom นะครับสวยงามครับสวยงาม ส่วนเรื่องสีนะครับจะเป็นสีเขียวมิ้นท์กับสีเหลืองนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีดำแซมๆนะครับเป็นสีหลักนะไฟท้าย 13 ดวงแน่นๆแบบนี้เลยครับโอ้โห นี่คือสิ่งที่เราตามหากันนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวเราเคลมกันก่อนเลย นะคลาสเริ่มต้นเป็นคลาส B นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับเคลมชิปเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Space Station นะครับตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลยครับมองไม่ออกเลยนะเพราะว่าพายุค่อนข้างรุนแรงเลยนะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Space Station ครับโอ้โห ยานแม่ที่พังแล้วมากั้นหน้าพอดีเลยครับจังหวะที่เรากำลังจะถึง Space Station หายไปละ แม่พาหลอนเลย โอ้ย Space Station สีชมพูเลยครับ มันก็สวยดีเลยครับแต่สีมันเพี้ยน เราเปลี่ยนยานก่อนเลยนะครับ สีเพี้ยนไหมโอ้โห อ่ะไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่นะครับเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับแล้วก็สีเหลืองเลยนะสีดำก็แซมๆตามสีของตัวยานนะสวยงามครับเป็นปีก X-Wing Front นะครับ สวยงามนะเป็นสีแท็กซี่นะครับ <laughs> ได้นะพอได้อยู่นะถึงมันจะเป็นเขียวมิ้นท์แต่มันก็เขียวไงผมนึกว่าปืน Experimental นะเห็นสีส้มๆป่ะเดี๋ยวเราไปอัพคลาสอัพช่องกันนะครับ โอเคตอนนี้เราก็อัพคลาสเป็นคลาส S เป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูช่อง supercharge ก่อนเลย โอเค ช่อง supercharge เป็น4ช่องเป็นตัว L แบบนี้นะครับติดกันนะใช้ได้เลยนะครับลองจัดวางเรียงเทคโนโลยีกันดูนะอย่างน้อยก็ติดกันแล้ว4ช่องแบบนี้สวยงามครับนะเป็นยานทรงดีมากนะทรงดีมากมีทรงอ่ะอีกนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของชุดนี้ก็นั่นนะครับเล่น Expedition 18 จบก็ได้ทั้งเซตเลยนะคาถาด้วยนะครับทุกชิ้นส่วนครบเซตเป็นแบบนี้เลยเหมือนกันดั้มนะแต่แค่ว่ามันเป็นหินเท่านั้นเองนะ เท่ระเบิดไปเลยอย่าลืมมาเล่น Expedition 18 กันนะครับโอ้โหไฟท้ายอย่างแน่น ป่ะเดี๋ยวเราไปบินออกนอกอวกาศกันครับ ยี่สุดยอดเลย Thailand Taxi โอเคตอนนี้ผมก็ออกมาสู่นอกอวกาศแล้วนะครับสีจริงๆเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นสีเขียวมิ้นท์กับสีเหลืองนั่นเองสวยงามครับ นะเป็นสีแท็กซี่เนี่ยที่ผมเรียกแบบนี้ก็เพราะว่าจริงๆแท็กซี่ก็จะมีสีเขียวเหลืองเนาะ <laughs> แต่อันนี้ออกไปทางแบบเขียวมิ้นท์นิดนึงนะครับไม่เป็นไรเนาะก็มองคร่าวๆก็แล้วกันแล้วก็สีเขียวมิ้นท์กับสีเหลืองเนี่ยตัดกันได้สวยงามมากๆนะครับแล้วก็มีดำแซมค่อนข้างดุเลยทีเดียว เท่จริงๆนะลำนี้ โอ้โห ใครที่กำลังตามหายานสีฉูดฉาดเนี่ยมารับลำนี้ไปได้เลยนะครับผมนำเสนอนะ จริงแม่งสวยมากจริงสวยโคตรๆเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือไฟท้าย13ดวงแบบนี้นะครับ full set เลยนะโอเคแล้วก็ไฟท้าย13ดวงแน่นๆแบบนี้เลยครับตามไปได้เลยนะสำหรับยานลำนี้นะครับอยู่ที่ Galaxy Calypso นะครับแล้วก็ช่อง supercharge 4ช่องติดกันเป็นตัว L แบบนี้เลยครับสวยงามดีด้วยสวยด้วยไฟท้ายก็เยอะนะโอ้โหนะอย่างที่รู้ๆกันนะครับยาน Sentinel นะแรงไม่แรงสวยไม่สวยไม่รู้แต่ขอไฟท้ายเยอะไว้ก่อนนะ ประมาณนี้นะครับเฟี้ยวเลยครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ